พี่เซียนเอกครับกระจกฟอร์มปลาที่พี่เซียนเอกใส่ไว้ในโหลในเหลี่ยมแบบนั้น หรือในถังฟอร์มแบบนี้พี่เซียนเอกใส่กระจกเอาไว้ตลอดเลยไหมครับมาครับคลิปนี้พี่เซียนเอกจะมาบอกให้นะครับว่าพี่เซียนเอกใส่กระจกไว้ตลอดเวลาหรือไม่นะครับเดี๋ยวจะมาอธิบายแบบละเอียดชัดๆเลยนะครับมาครับเพื่อนๆน้องๆวันนี้พี่เซียนเอกจะมาพูดถึงกระจกฟอร์มปลานะครับที่พี่เซียนเอกใส่ไว้ในโหลในเหลี่ยมนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าปลาของพี่เซียนเอกจะเครื่องตึงๆหางโพๆสวยๆทุกตัวใช่ไหมครับแล้วก็มีน้องๆมือใหม่ๆนะครับที่ถามพี่เซียนเอกกันเข้ามานะว่ากระจกเนี่ยพี่เซียนเอกใส่ไว้ในโหลในเหลี่ยมตลอดเลยไหมนะครับติดไว้ตลอดเลยไหมในถังฟอร์มก็เช่นกันใส่ไว้ตลอดเลยไหมครับต้องบอกแบบนี้ครับมีทั้งใส่ตลอดและมีทั้งใส่แบบไม่ตลอดนะครับมาพูดถึงนะ การใส่ไม่ตลอดเนี่ยก็คืออาจจะสลับนะแล้วแต่เรามีเวลามากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าฟอร์มไว้เลี้ยงเล่นทั่วๆไปนะครับอ่าแบบมีเวลาเราก็ใส่เช้าเอาออกบ้างใส่กลางวันเอาออกบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือสลับแล้วแต่เรามีเวลาว่างนะครับนะแต่ถ้าเราไม่มีเวลาว่างนะครับอันนี้พูดถึงเรามีเวลาว่างนะครับจะใส่วันเว้นวันก็ได้นะวันนี้อย่างสมมติเราบางทีเราติดงานบ้างมีเวลาว่างบ้างวันเว้นวันก็ได้นะครับนะแล้วแต่เรานะครับอ่าเอาที่เราสะดวกสำหรับสำหรับสำหรับคนที่มีเวลานะจากใส่ตอนไหนใส่ เหมือนเราเล่นไม้นั่นแหละอยากเล่นตอนไหนเล่นประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นอยากเล่นไม้แต่ถ้ามีเวลาพี่เซียนเอกก็แนะนำให้เล่นไม้ดีกว่านะครับปลามันก็จะเล่นไม้ดีนะถ้ามีเวลานะแต่พอมาพูดถึงอย่างพี่เซียนเอกเนี่ยเป็นคนไม่มีเวลานะครับกระจกฟอร์มปลาที่ใส่ไว้ในโหลในเหลี่ยมเนี่ยใส่ไว้ตลอดไหมพี่เซียนบอกว่าใส่ไว้ตลอดนะครับนะมันก็มีข้อดีและข้อเสียด้วยนะครับมีทั้งข้อดีข้อเสียเรามาพูดถึงข้อดีก่อนนะครับการใส่กระจกไว้เนี่ย ข้อดีก็คือมันทำให้ปลา นะได้พองขยายเครื่องนะครับในช่วงที่เราไม่มีเวลามาเล่นมาล่อไม้เนี่ยปลามันเวลามันว่ายมาเจอกระจกมันก็จะพองนะครับมันจะทำให้ปลาขยายเครื่องเครื่องตึงดีนะครับนะแล้วมันมาเดี๋ยวมันก็พองเดี๋ยวมาเดี๋ยวก็พองนะครับแต่ข้อควรระวังในการใส่กระจกนะครับต้องบอกว่าการใส่ตลอดเวลาเนี่ยมันมีข้อเสียด้วยนะมันมีข้อเสียด้วยพูดถึงข้อดีไปแล้วมันมีข้อเสียด้วยก็คือนะครับอ่าถ้าเราใส่นะไว้ตลอดเวลา มันเอ่อมันก็จะพองตลอดเวลาพองตลอดเวลา พอพองตลอดเวลาเนี่ย เอ่อมันจะเกิดโรคโรคหนึ่งก็คือเลือกโรคเหงือกอ้านะลิ้นค่อนข้างจะแข็งนะโรคเหงือกอ้านะครับอ่าเวลาที่มันพองกระจกนานๆเนี่ยเหงือกมันจะล็อกนะล็อกมันไม่ใช่โรคแต่ว่าไออาการเนี้ยนะมันมีอยู่สองอย่างมีที่แบบอ้าเพราะเป็นโรคก็มีแต่ไอพองกระจกแล้วอ้าล็อกเนี่ยคือแบบเหมือนมันอ้าแล้วมันล็อกมันล็อกนะครับมันล็อกนั้นนะโดยการมันพองทั้งวี่ทั้งวันนะจนเหงือกมันอ้ามันล็อกนั่นเองนะครับอันนี้พูดถึงการพองกระจกนะแล้วเหงือกอ้าเหงือกล็อกนี่คือข้อเสียนะเราไม่พูดถึงการเหงือกอ้าเพราะโรคนะมันมีสองอย่างมีสองกรณีนะครับนะข้อเสียมันก็คือมันพองบ่อยเดี๋ยวพองเดี๋ยวพองเดี๋ยวพองเนี่ย เหงือกมันก็จะอ้านะครับแต่พี่เซียนเอกก็มีเทคนิคให้นะครับนะ สมมุติเราฟอร์มในเหลี่ยมเลือกขนาดเหลี่ยมสมมติเหลี่ยมมันใหญ่ถังฟอร์มใหญ่นะครับกระจกเนี่ยอย่าไปใส่อันใหญ่ใส่อันกลมๆอันสี่เหลี่ยมๆตัดมาให้พอดีที่เรากะ นะให้เหมาะสมนะว่าถ้าสมมติเนี่ยปลามันว่ายมาเจอแล้วมันพอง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 แต่พอมันหลุดกระจกไปมามันจะเป็นช่วงที่ปลาพักมันก็ว่ายของมันปกตินะพักผ่อนของมันปกตินะแต่ถ้ามันมาเจอกระจกบานเล็กๆที่เราใส่ไว้นะ มาจึ๊บมันก็จะพองมันอีกได้ขยายได้ออกกำลังกายนะครับเพราะฉะนั้นนะเวลาที่เราใส่กระจกตลอดเวลาเนี่ยเหลี่ยมต้องใหญ่ ถังฟอร์มต้องใหญ่กระจกที่ใส่ลงไปต้องมีขนาดเล็กนะต้องมีขนาดเล็กให้พอเหมาะนะไม่ใช่เหลี่ยมใหญ่ไม่พอนะเอากระจกใหญ่เข้าไปอีกมันก็พองตลอดเวลานะเลี้ยงเหลี่ยมเล็กแล้วนะเหลี่ยมเล็กกระจกใหญ่มันก็พองตลอดเวลามันอาจจะเกิดปัญหาโรคเหงือกอ้าได้เพราะฉะนั้นต้องระวังในข้อนี้เน้นย้ำถ้าจะใส่กระจกตลอดเวลาแบบพี่เซนเอกแบบคนไม่มีเวลานะครับหาถังฟอร์มใหญ่ๆหากระเหลี่ยมเลี้ยงใหญ่ๆนะครับแล้วใส่กระจกบานไม่ต้องใหญ่มากนะเอาบานที่พอเหมาะที่เราคิดว่าพอดีตัวปลานะ ก็ลองนึกถึงสภาพเวลาปลามัน มาเห็นกระจกสมมตินี้เป็นกระจกปลามาเห็นกระจกมันก็พองพองพองเอากระจกบานเล็กๆเดี๋ยวสมมตินะสมมติเป็นกระจกกลมๆแบบนี้อ่ะสมมติตัวนี้เป็นกระจกเลยนี่คือกระจกเลยนะอ่ะใส่ลงไปปลามันว่ายมา เห็นพองพองพองพอมันไปตรงอื่นมันก็ไม่พองแล้วอันนี้เหลี่ยมมันใหญ่นะเหลี่ยมใหญ่มากที่เราเลี้ยงไว้เนี่ยอ่ะ พอสักพักชั่วโมงสองชั่วโมงผ่านเจอกระจกพองอีกแล้วนะพอหลุดกระจกมันก็หายพองมันก็พักผ่อนของมันไปนะ มันก็พักผ่อนของมันผ่านไปสักพักนึงว่ายมาเจอกระจกมันก็พองนี่อย่างนี้มันจะทำให้ปลาไม่เป็นโรคเหงือกอ้านะครับแต่ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะบางทีบางตัวมันก็คึกจัดอันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าบางทีบางตัวมันก็พองมันพองมันคึกของมันอยู่งั้นน่ะนะกระจกบานเล็กแค่ไหนเดี๋ยวมันก็พองพองพองของมันอยู่งั้นนะครับ เพราะฉะนั้น ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่เหงือกจะอ้าบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วของพี่เซนเอกก็น้อยนะครับเพราะว่าเราเลือกนะพี่เซนเอกอะถ้าใส่กระจกตลอดเวลาเนี่ยพี่เซนเอกจะเลือกถังฟอร์มอย่างเหลี่ยมที่พี่เซนเอกใช้นี่ เป็นเหลี่ยมใหญ่มากนะครับเหลี่ยมขนาดหกคูณหกคูณสิบสองนะแล้วใส่กระจกดูดิเห็นปะ นะ นี่เห็นปะอ่ะประมาณนี้นะครับก็คือเลือกกระจกให้มันบานเล็กสักหน่อยนะแล้วพื้นที่ฟอร์มใหญ่สักหน่อยเพราะฉะนั้นปลามันจะไม่เจอกระจกตลอดเวลานะครับมาเจอมันก็ได้พองนะพอมันหลุดกระจกไปมันก็ได้พักเหมือนนักกล้ามเวลาที่เราเล่นกล้ามใช่ไหมเราต้องมีวันเล่นอุ๊บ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 กล้ามฉีกให้กล้ามเนื้อมันฉีกขาดพอ วันที่เราพักเราก็ต้องพักเพื่อให้กล้ามเนื้อมันได้ ฟื้นตัวและบำรุงกลับมาเหมือนเดิมนะให้รักษาตัวเองประมาณนั้นนะพวกเครื่องพวกหางปลานี่ก็เช่นกันไอ้จังหวะที่มันพองก็พองไปพองไปแต่มันต้องมีเวลาพักบ้างนะประมาณนั้นเลยนะครับก็มาสรุปนะครับข้อดีคือทำให้ปลาเนี่ยข้อดีนะการใส่กระจกฟอร์มปลาเลือกภาชนะให้เหมาะสมเลือกกระจกเนี่ยให้เหมาะสมกับภาชนะนะไม่ใหญ่และไม่เล็กจนเกินไปนะครับเพื่อให้ปลาได้พักและได้พองนะในเวลาเดียวกันนั่นเองสำหรับข้อดีเนี่ยก็จะทำให้ปลาเครื่องตึงเครื่องสวยนะครับนะเครื่องตึงเครื่องสวยเลยนะแต่ข้อเสีย ข้อเสียก็คือเอ่อถ้าเราใส่นะกระจกบานใหญ่เกินไปนะมันก็จะพองตลอดเวลาเดี๋ยวพอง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 อยู่นั่นเองจนบางตัวเนี่ยนะเหงือกมันอ้าอ้าเพราะอาการพองนะครับอันนี้เราพูดถึงเหงือกอ้าเพราะอาการพองเป็นได้แต่ก็ก็ก็พบเจอไม่บ่อยพบเจอไม่บ่อยไม่บ่อยต้องบอกงั้นว่าพบเจอไม่บ่อยนะครับนะ เพราะฉะนั้นการเลือกกระจกมีความสำคัญอย่างมากในการ ฟอร์มปลานะเหลี่ยมกระจกนะครับ อันนี้พูดถึงสำหรับคนไม่มีเวลาอย่างพี่เซนเอกแต่ถ้าคนมีเวลาพี่เซนเอกแนะนำเลยครับให้ใช้ไม้ล่อปลาดีกว่านะครับสมมุติเราเลี้ยงปลาไม่มาก เราเป็นว่าน้องๆเลี้ยงปลากันสักสี่ตัวนะห้าตัวอย่างนี้ น้องๆหาเนี่ยเอาไม้ล่อปลาสักอันหนึ่งนะเอาจุ๊บจักรยานจุ๊บมอเตอร์ไซค์สีดำๆก็ได้ใส่ไม้ใส่ตะเกียบก็ได้นะแล้วก็ล่อล่อล่อมันนะอย่างเงี้ยจะดีกว่านะสำหรับคนมีเวลาดีกว่าดีเลยแหละนะจิ้ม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 ไปปลามันจะได้เล่นไม้สู้ไม้ด้วยอย่างพี่เซนเอกเลี้ยงปลานะเฉพาะบนเหลี่ยมเนี่ยน้องๆลองคิดดูว่าร้อยกว่าตัวนะครับเพราะฉะนั้นการเล่นไม้กับปลามันจึงไม่ค่อยมีเวลานะพี่เอกไม่มีเวลานะครับส่วนใหญ่ก็ถ่ายงานเนี่ยมาถ่ายงานบ้างไปทำน้ำเขียวทำฟาร์มไม่ค่อยมีเวลาเอาไม้มาจิ้มเล่นกับปลาเพราะฉะนั้นพี่เอกก็จะใส่กระจกไว้แทนแทนพี่เซนเอกมาเอาไม้ล่อไงแต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะเล่นไม้ดีกว่านะเล่นไม้ดีกว่าปลามันจะเคยชินกับการเล่นไม้ด้วยการยืนนงยืนน้ำมันสวยด้วยนะอ่าเปิดพองก็ดีอ่า เล่นไม้ก็ดีนะครับดีนะครับนะเพราะฉะนั้นก็เลือกเอาเลือกเอาตามความเหมาะสมแต่ถ้าคนเลี้ยงปลาเยอะๆจะเข้าใจว่ามานั่งจิ้มทั้งวันนะหมดวันนะร้อยกว่าตัวในจิ้มทั้งวันหมดวันพอดีเพราะฉะนั้นนะครับพี่เซนเอกจึงเลือกใส่กระจกก็เลือกใช้นะจะเล่นไม้จะเปิดพองจะใส่กระจกก็เอาแต่เอาตามความสะดวกแต่ทุกขั้นตอนมันต้องมีข้อควรระวังมีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันออกไปนะครับลองศึกษาดูก่อนนะครับเพื่อนๆน้องๆและถ้าเพื่อนๆน้องๆนะครับชอบคลิปที่มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้พี่เซนเอกไว้ด้วยนะครับ